น่าจับตาโพสต์ล่าสุดของดาราแม่เลี้ยงเดี่ยว จุดประเด็นร้อนอีกครั้ง จากที่ก่อนหน้านี้แบมไพลิน อดีตนางงามชื่อดังประกาศเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลุกขึ้นสู้ ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านอยู่กับลูกสาวสุดน่ารักได้สำเร็จแล้ว ท่ามกลางกำลังใจ และแสดงความยินดี ชื่นชมเรื่องซื้อบ้านล้นหลาม ล่าสุดแม่แบมทำทุกคนฮือฮาอีกครั้ง เมื่อโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพรินวงศา ระบุข้อความบอกว่า เหมือนจะต้องมีเรื่องต้องให้พูดอีกครั้งนะคะคุณพี่ แค่ 60,000 ขนหน้าแข้งน่าจะไม่หลุดนะ ท่ามกลางชาวเน็ตต่างคอมเมนต์บอกรอใส่ใจจำนวนมาก บ้างก็บอกว่า ถ้าเรื่องที่พูดไม่สร้างสรรค์ อย่าต่อกร ให้เงียบจะดีทุกอย่างค่ะ สาวแบมตอบกลับบอกว่า งั้นเดี๋ยวหนูจะค่อยๆพูดแบบสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้คือเรื่องอะไร รอติดตามต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ